สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทดสอบว่าผ้าคลุมเป้กันน้ำเนี่ย มันกันน้ำได้จริงหรือเปล่า อันนี้ในมือผมมีกระดาษทิชชู่นะครับ นี่ยังโอเคยังแห้งอยู่ ผมใส่เข้าไปในตัวเป้เลย นี่แต่ด้านในตรงนี้ ริมสุดเลย โอเค จากนั้นผมจะปล่อยน้ำให้ไหลผ่านตัวผ้าคลุมเป้ไปสักครู่นะครับ อ่าเห็นกันไปเลย ดูว่ามันกันน้ำได้จริงหรือเปล่า รอสักครู่นะครับ เราจะลองดูว่าผ้าคลุมเป้กันน้ำเนี่ย มันกันน้ำได้จริงไหมโอเค ผมปิดก๊อกน้ำนะครับ สังเกตดูได้ยังเห็นน้ำเจิ่งนองอยู่เลย แล้วเรามาดูกระดาษทิชชู่กัน ยังแห้งสนิทเหมือนเดิมนะครับ ไม่เปียกน้ำไม่อะไรเลย ผมลองใส่เข้าไปใหม่ลองเช็ดดูด้านในดูก็ได้นะครับ ว่ามันจะเปียกไหมโอเค แห้งสนิทเหมือนเดิมครับ